สวัสดีครับวันนี้พวกผม Re Yuuki นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Counter:Side อีกตามเคยนะฮะ วันนี้เราจะมาสุ่ม ตู้กาชากันนะครับผม ก็เป็นตู้สายเคาน์เตอร์เนี่ยแหละครับผมนะฮะ วันนี้เราจะมา สุ่มตู้กาชา ผู้สะสมเครื่องจักรนะครับผม สาย support ระดับ SSR นะครับผม รับประกันการสรรหาเนี่ย150นะครับผม สรรหา1ครั้งใช้ตั๋วฟ้า1ใบนะครับ สรรหา10ครั้งใช้ตั๋วฟ้า10ใบนะครับ ซึ่งผมมี13ใบนะฮะ ก็ถือว่างบน้อยพอสมควรนะครับผม เราก็จะสุ่ม ครั้งเดียวนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill กันนะครับผม หน้าต่าง skill เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับผม
Scavenger, scavenger?
ก็คือแบบว่า
난 소속이 얽 매이지 않아.
จะให้เราอ่านแบบ แนวนอนนะครับผม
필요한 걸 얻으려면 이 용할 뿐이지.
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันนะฮะ
너 도
skill พื้นฐานการโจมตีพื้นฐานนะครับ เป้าหมายของผลหนึ่งนะครับ ยิงปืนใส่เป้าหมายข้างหน้า โจมตีเสริมพลังเมื่อการโจมตีพื้นฐาน ทุก3ครั้งนะครับผม เอฟเฟกต์เพิ่มเลเวล เลเวล2 damage การโจมตีพื้นฐานบวก 5% เลเวล3 5% เลเวล4 5% เลเวล5 5% นะครับ ต่อไป skill ติดตัวนะครับผม ปรสิตประกายแดงนะครับ การโจมตีเสริมพลังจะทำให้ผลของ buff ทับซ้อน จากนั้น ใช้ผลของ buff ที่ ทับซ้อนนะครับ อยู่ทั้งหมดด้วย skill พิเศษนะครับ สูงสุด 4 ชั้นนะครับ เพิ่มการเจาะทะลุ การต้านทาน damage ของเธอและ พันธมิตรทั้งหมดนะฮะ 25% นาน 12 วินะครับ เมื่อวางทับนะครับ มีผล 2 เท่าต่อจักรกลนะครับผม เอฟเฟกต์การเพิ่มเลเวลนะครับผมก็เลเวล2 พลังชีวิตบวก 5% เลเวล3 5% เลเวล4 10% นะครับ เลเวล5 สะสม buff ติดตัว 4 ขั้นเมื่อวางทับนะครับผม ต่อไปนะครับ skill พิเศษนะครับ รหัส shutdown นะครับผม cooldown 25 วิ เป้าหมายหวังผล 3 นะครับ ปลดปล่อยพลังงานของโดรน ขนาดจิ๋วทำ damage วงกว้างแก่เป้าหมายและรอบๆเป้าหมายนะครับ การโจมตีครั้งสุดท้ายลด การต้านทาน damage 5-25% นะครับ นาน 5-25 วินาทีนะครับผม ตามสัดส่วนจำนวน การขั้น skill ติดตัวที่ใช้ วงเล็บมีผล 2 เท่าต่อจักรกลนะครับ เอฟเฟกต์เพิ่มเลเวลนะครับ เลเวล2 damage บวก 5% เลเวล3 5% เลเวล4 15% นะครับ เลเวล5 สุ่มลบ buff ไม่ถาวรที่เป้าหมายได้รับ ออก 1 อย่าง stun มีผลต่อจักรกล 4 วินะครับ ต่อไป skill ไม้ตายนะครับ ลากกระชากวิญญาณนะครับผม cooldown 52 วิ เป้าหมายหวังผล 4 นะครับ สร้างกลุ่มโดรนขนาดเล็กมากที่ติดตามศัตรูและทำ damage เป็นวงกว้าง ศัตรูสูญเสียการปราบปรามเพิ่ม damage ไป 25% นาน 12 นาน 12 วินาทีนะครับผม มีผล 2 เท่าต่อจักรกลเหมือนเดิมนะครับ เอฟเฟกต์เพิ่มเลเวลนะครับ เลเวล 2 นะครับ cooldown 2% นะผมลดนะฮะ เลเวล 3 ก็ลด 2% นะฮะ เลเวล 4 ลด 4% นะครับผมประมาณนี้นะ ต่อไปเลเวล 5 นะครับ พลังชีวิตของจักรกลที่ได้รับผลจะลดลง 2% ทุกวินาทีนาน 10 วินะครับผม ไม่รวมบอสด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ตายแล้วท่านผู้ชม ผมลืมให้ดูตัวอย่าง skill ของผู้สะสมเครื่องจักรนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เรียกมาก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เราจะเปิด on ไว้นะครับผม โอเค เราจะใช้ skill shutdown นะครับผม ก็คือเป็นการปล่อยพลังงานโดรนนะครับ โจมตีใส่ศัตรูนะฮะ ที่เป็น corrupt นะครับผม ต่อไปนะฮะ skill ไม้ตายนะครับผม ก็คือ อะไรนะ ลากกระชากวิญญาณนะผม ก็คือการรวมโดรนเนี่ยไว้บนอากาศนะฮะ แล้วปล่อยใส่ศัตรูที่เป็นเคาน์เตอร์นะครับผม อุ้ยไม่ใช่ เป็น corrupt นะฮะ พูดผิดนะฮะ หรือว่าศัตรูนั่นเองนะครับผม skill ไม้ตายอันนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับบอลเกงกิเลยนะครับผม damage ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,700 นะครับผม ถึง 3,000 หรือว่า 5,400 นะครับผม ใช่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ดิ อันนั้นมันยิงเฉยๆนี่หว่า damage อยู่ประมาณเท่าไหร่วะ 6,800 นะฮะ รวมมี critical ด้วยละมั้งนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวอย่าง skill นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มตู้กาชากันนะครับผม ตัวนี้เนี่ยผมอวยไส้แตกเลยนะฮะ
이젠 기 계로 움 직이는
เราเวลามานานที่มันจะเข้ามาแล้วก็สุ่มนะครับผม
내 손바닥 아니라는 뜻이지.
โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการสุ่มกาชานะฮะ กดเข้ากดออกแล้วก็กดสุ่มไปเลยครับผม หวังว่าคงจะได้แล้วมั้ง มันต้องอย่างนี้ ดูสิมาลุ้นกันว่าได้ตัวอะไรนะฮะ แม่ขออย่าให้หลุด rate ก็พอนะฮะ ตู้นี้แม่งหลุด rate โหดมากนะฮะ บอกเลยว่าไม่ได้ง่ายๆนะไอตัวหน้าตู้เนี่ย
안녕하세요, 사장님.
전 처음 뵙겠습니다.
อือหื
레일 엔터테인먼트의
อ มาสิวะ
최이매라고 해요.
มันต้องลุ้นแล้วอะ
저는 세상의 질서와 평화 를 위해
โอ้โห ยังฮาริ
싸울게요.
ไอชิบหาย เออมึงจำไว้เลย
주방 담당 리코리스.
โอ้โห
최고의 총잡 이를 소개하는 건 한마디면 official support의 기업 시스템 교환 성공.
เจ็บใจนัก อุ้ยได้แล้ว ในที่สุดกูก็ได้
드디어 만
ขอบคุณ
당분간 사이좋게 잘 지내 보자고.
ครับ GM ในที่สุดกูก็ได้แล้ว โอเคกูโล่งใจแล้วแหม แม่งพอสุ่มทำคลิปนี่แม่งดันได้เว้ยพอสุ่มน็อกรอบนี่ไม่ได้ เออ แปลกเว้ย โอเคก็ถือว่าคุ้มนะฮะสำหรับ การสุ่มกาชาคลิปนี้นะผม โอเคครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Re Yuuki TV ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม ไปติดตามเพจ Re Yuuki TV นะครับผม และถ้าใครยังไม่ได้ติดตามช่อง YouTube นะฮะ ติดตามทางเพจนะฮะ ก็ขอฝากติดตามช่อง YouTube Re Yuuki TV ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม
ขอเพียงหนึ่งดาวสร้างหาหัวใจที่อ่อนแอสร้างฝันหัวใจที่ยอมแพ้จากตรงนี้ฉันจะไม่หยุด จากตรงนี้ขอเพียงหนึ่งดาวสร้างหาโลกนี้ที่มืดมนสลายเรื่องราววันคืนคมให้มันจบลง หนึ่งดาวของฉันสังหารใจ